เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 นาวาอากาศเอก วงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน 41 มอบหมายให้แผนกกิจการพลเรือน กองบังคับการกองบิน 41 ต้อนรับคณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนบ้านหนองหลัก อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน ที่มาทัศนศึกษาชมรมอนุรักษ์ และพัฒนาอากาศยานไทย กองบิน 41 ตามโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ในการเรียนรู้นอกสถานที่ และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน ณ ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย กองบิน 41 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน